สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเรามาอยู่กับน้องแม็กค่ะ เราจะไปไหนกันคะ
ไปเซ็นทรัลจ้ะ
ไปเซ็นทรัลไปทำอะไรเอ่ย
ไปกินข้าว
นี่คือแว่นเก่าแล้วเหรอ
ไม่เก่าแต่ก็ควรจะต้องมีสองอันนะคะ
อ๋อสำรองเอาไว้
เป็นคน เป็นคนเยอะ
ก็ดีเผื่อแบบบางทีแว่นมันชำรุดอะไรเงี้ยเนาะ นางออกไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม โอเค ออกได้แล้วสวยๆค่ะ วันนี้เราก็มาเซ็นทรัลแล้วนะคะ ก็ รักษาตามมาตรการ social distancing นะ ใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วย เวลามาเซ็นทรัลแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าเหมือนได้ connect กับกรุงเทพอ่ะ <laughs> เหมือนของขายหรือร้านต่างๆมันก็แบบ เฮ้ย มีในกรุงเทพ เมื่อก่อนตอนเป็น intern ก็จะแบบมีตังมาช็อปแบบ just style อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ตอนเป็น dent เป็นไงล่ะ เป็น dent จนๆ ก็คือแบบโซเชียลตลอดเว ตัดแว่นร้านไหนหอแว่นเนาะ ก็มีร้านเดียวไหมอ่ะ
ออปติกอะไรปะ ออปติกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันไม่มี
ออปติกไหมล่ะ ออปติกไครซึม ดูร้านหอแว่นไหม เพราะว่าหอแว่นนี่เป็นสปอนเซอร์ให้
ให้อะไร
ที่กระเทยไปเที่ยวอ่ะ ชื่ออะไรแล้วนะ ฟาโรสอ่ะ
เหรอ
กับไกลบ้าน
น่าไปนะ
โอ้ มีเลแบนด้วยสวยมาก น้องแม็ก น้องแม็กอยากจะได้แบบทรงเป็นยังไงคะ ไม่แก่จนเกินไปอย่างนี้หรอ แต่คือที่น้องดูนี่ก็คือ
ก็ไม่แก่นะ ก็ตามปกติ
แต่แว่นกันแดดคือแบบสวยมาก แต่ว่าไม่ใช่แว่นสายตาใช่ไหมยังไม่สามารถเอามาแบบเป็นทรง
อืม
เอาเลนส์กันแดดออกทิ้งอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องรอน้อง
ไปดู
ก็คือนางใจร้อนอ่ะ จะเอาเลยแล้วมันจะมีเลนส์ไหมอ่ะ คือสายตานางก็แบบ ไม่ได้แบบธรรมดานะ 300 400 อยู่กับไกลบ้าน
นะคะอันนี้
กับฟาโรส ก็จะเป็นร้านหอแว่น
เอาออกไปเถอะ
เลนส์ไม่ค่อยมีสต็อกอีกแล้วนะคุณผู้ชม ใช่ใครจะเอาเลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาก็ไม่ค่อยสต็อกหรอก แล้วแถมจัง multi-coat ตัดแต่งสีฟ้า อะไรอีกใช่ไหม อามานี่ก็สวยเนาะ
เอามานี่ไงเอามานี่
ฉันมีความรู้สึกว่ากรอบหนาๆมันดูแบบ ดูไม่แก่อะ
ก็เลยไม่เอา
<laughs>
แต่ว่า
แต่ว่ายาย่าสวยไง ก็เลยได้ ที่จริงอ่ะเลนนางไม่เรื่องมากหรอกแต่กรอบอ่ะนางน่าจะเลือกนาน
ไม่นาน
<laughs>
มีสักก็2 วันนี้ก็
ก็ต้องรอน้อง ตัดแว่นเขาก็ต้องรอกันค่ะคุณน้อง
ออกมารับเองได้เลยนะ
ที่กรุงเทพเขาก็ต้องยังใช้เวลาเจียนะ ที่กรุงเทพอ่ะ
ก็เมื่อก่อนมันทำได้เลย
ไม่ได้ว่าได้เลยนะ เลือกกรอบตามพรีเซนเตอร์
เลือกกรอบที่เราถูกใจก่อน
<laughs> ไม่มีไบรท์วินหรอ กรอบที่ไบรท์วินอ่ะ
เห็นแล้ว
อันนี้ก็ดูเด็กขึ้นนะ เพราะว่าเด็กๆชอบใส่ทรงแบบ มีโค้งมน เด็กอาจจะไม่กลัว แบบ ดูตากลมคมเข้ม อันนี้ดูเบานะวัสดุก็ดูแบบ
อืม
เป็นโลหะใช่ไหม
ทำไมมันไม่ได้วันนี้อ่ะ
เออ ลองดูดิว่ามันแบบความยืดหยุ่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เราเลือกได้เรา แบบมันไม่ชอบมองแว่น
เบาสบาย
คือบางทีถ้าเราเปลี่ยนบอดี้หน้าแว่นบางทีรู้สึกว่ามันแปลกๆหน้า
โอเคนางได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ปกติตามท้องตลาดทั่วไปดูเลนส์ Malicoat นะครับ ก็คือตัวนี้เหมือนแสงสีฟ้าใช่ไหมครับกับที่กระจายของเราเนี่ยแสงก็ผ่านถึงจุด fovea จุดรอบข้าง
อืม
หลายแบบเลยนะมีสีแล้วก็มีเยอะมาก
งงแล้ว เธอเริ่มงงแล้ว
อยู่ที่เราเลือกใช้
ไม่ต้องถ่ายแล้วค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะพาแม็กไปเอาแว่นกันนะคะ มาแล้วคุณผู้ชม ไม่รู้เราจะเจอพี่คนเดิมหรือเปล่านะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงลองเดินดิ
มันมัว ได้เลยอ่ะ
พื้นลอยไหม
มันมัว
หรือเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
ไม่ใช่มัวเพราะแว่นนะ มัวเพราะแมส
อืม
มือถือนะคะ มาเปลี่ยนฟิล์มกันค่ะ โอเคมาเลยค่ะ นางก็จะเปลี่ยนด้วยนะ เห็นฉันเปลี่ยน
หมด
ใช่ไหม เป็นฟิล์มแบบกระดาษเหรอ
อืม
ไม่ใช่ มันเป็นแบบเครื่องทำความชื้นหรือเปล่า มันมีควันด้วยเครื่องเป็นแค่เครื่องทำความชื้นไงไม่ได้กรองอากาศ 1,400
ไม่ได้ใส่ครีมใช่ไหม
แต่ เป็น robot สำหรับไอ้กวาดถูพื้นใช่ไหมมัน
ใช่ฉัน
ไม่มีราคา
เป็นของไม่มีราคา ไหม
ทำ vlog จ้ะ โลทำไม26เองอะเสียแล้ว
36 36
26
ไม่
สองที่ครับ เนี่ย เลนเนี่ยมันชอบหายแก
ไม่ได้
มันเป็นเลนส์วายอ่ะมันได้
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยเมื่อกี้นี่ถ้าฉันไม่เห็นเลนส์มันตกแบบได้ยินเสียงแกร้งนะคือหายอีกแล้วอะแล้วเลนส์ตัวเนี้ย2,000 บาทแก อันนิดเดียวเนี่ย พาดูรอบนึงก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง โต๊ะนี้ผ่านการ sterilize แล้วผ่านการฆ่าเชื้อเลย
ใช่
แต่ปากเธอยัง ไม่ได้มากินซิสเลอร์นานมากแล้วอ่ะ เชิญค่ะคุณ
อืม
ก็ซุปไก่
แล้วก็ผักอะไรก็ไม่รู้
กับผักจำนวนหนึ่งฉันก็แบบ ที่มันมีปูอัดแล้วก็ ซุปเห็ด แล้วก็ไข่เยอะๆ ถ่ายหน่อยสิ ไก่ย่างสไปซี่ไก่ย่าง ฮิบาชิ ของแกมีสับปะรดด้วย
เลี่ยง
คุณผู้ชมนี่เราก็อยู่ที่ร้านสตาร์บัคนะ น้องแม็กจะสั่งอะไรคะ
ชาเขียว
สั่งชาเขียวทำไมไม่กินกาแฟล่ะ
ไม่เอา mango mango passion fruit ดีกว่า
ขนมก็น่ากินนะ มีแบบพายแอปเปิลด้วย
เอา mango passion fruit เร็วจนเหมือนเราทำ
เร็วมากเหมือนทำไว้แล้ว รับทานอะไรคะ
mango passion fruit ก็คือเป็น mango ผสมกับสับปะรด
เสาวรส เสาวรสบ้านฉันก็มีที่จริงอ่ะ ก็คือขอโมว่าทำได้
ต้องการจะบอกอะไร
กินแล้วชื่นใจ
มันปลอมอ่ะ
แล้วจริง ไหนดูอีกดิ อุ้ยอันนี้
นางก็ออกกำลังกายออกกำลังกายของนางไง motivate
บอกว่าดูอันนี้มากเลยอะล่ำมากเลยอะ
คือนางไม่ได้เป็นแบบคือนางดูมีเวลา ดูแบบไปเที่ยวไปนี่
เอานางก็ต้องอัดที่ตอนนางมีเวลาเลย
แต่ก็คือ นี่เขามีสองคนนะ จีบสาวเมื่ออายุ20กับเมื่ออายุ30แล้วก็เป็นแบบ
ไอ้ยะยะยะ
คนหนึ่ง29คนหนึ่ง30แต่เป็น engineer คนหนึ่งเป็น dentist
คนหนึ่งเป็น20 ไง
น่าจะเป็นพี่น้องกันนะ เนี่ยเป็น engineer PhD นะ
อ๋อเก่งน่าไอ้ยะ นี่แสดงว่านางก็อยู่ที่สหรัฐแต่เป็นแบบ
ใช่ใช่
เชื้อชาติเกาหลีใช่ไหม
ใช่เออ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แม่แม็กก็ได้ diffuser เนาะ หลักๆคือได้แว่นอ่ะได้แว่น ที่ร้านหอแว่นไม่ได้เป็นสปอนเรานะ แล้วก็ มีโค้ดอะไรก็ไม่รู้มีแบบว่าเคลือบแบบ 4-5 ชั้น แสงสีฟ้าสีม่วง
อืม
ต่างๆ5,000 บาท แล้วก็ ซื้อเข็มขัดยี่ห้อโบลิ่ง ได้ใช้ point ด้วยเนาะเหลือ900 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ diffuser นั่นแหละ แล้วก็ที่ DIY อีกกรุบกริบ ที่ร้านมิสเตอร์ DIY ค่ะ